ตอนนี้ก็ขึ้นมายอดสุดของดอยสกาดแล้วนะครับแล้วข้างบนเนี่ยไม่สามารถจะกางเต็นท์นอนได้นะครับตอนนี้ก็กำลังจะลงนะครับ ผ่านหมู่บ้านนะครับตอนแรกผมถามลุงว่าขึ้นมาได้ไหมสูงของลุงกับสูงของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ ลุงคนนั้นหายไปแล้วครับ
ผมพยายามจะหาที่กางเต็นท์แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงกลับลงมาเพื่อหาที่พักในหมู่บ้าน แต่ก็ยังจอดรถไม่ได้ เพราะทางในหมู่บ้านแคบมาก จึงได้แต่ขับไปเรื่อยๆก่อน มาจอดได้ที่โรงเรียนบ้านสกาดใต้ จึงได้มีโอกาสออกมาสัมผัสบรรยากาศของหมู่บ้านบนดอยแห่งนี้ ดอยสกาดเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอปัว จังหวัดน่าน มีสภาพเป็นภูเขาสูงชัน อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี มีผืนป่าที่เชื่อมต่อกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหลายสาย ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นเผ่าลัวะนับถือผี สร้างบ้านเรือนแทรกอยู่ตามไหล่เขา ชาวลัวะยังคงใช้วิถีชีวิตเรียบง่ายดั้งเดิม มีธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์ เงียบสงบ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนเพื่อรีชาร์จแบตเตอรี่ให้กับร่างกายและความคิด ผมได้ลองขับรถไปอีกเส้นทางหนึ่งของหมู่บ้าน แล้วเดินขึ้นไปยังจุดที่ผมคิดว่าสูงจุดหนึ่งของดอย
ชีวิตมีขึ้นมีลง ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในขาขึ้นครับ และแล้วชีวิตขาขึ้นของผมนะครับ ก็มาถึงจุดสูงสุดแล้วครับ บริเวณนี้ก็เป็นจุดสูงอีกจุดหนึ่งบนดอยสกาดนะครับ ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวลัวะ พวกเขาก็มักจะประกอบอาชีพในการปลูกเมี่ยง ปลูกมะแข่น ระยะหลังๆมานะครับ มีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติเนี่ยขึ้นมาเที่ยววันนี้บ่อยๆครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยมักจะเปลี่ยนบ้านเป็นทำเป็นโฮมสเตย์ทำเป็นเกสต์เฮาส์ไปรองรับนักท่องเที่ยวเหล่านั้นครับ ทำให้เนี่ยระยะหลังนะ มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากเลย นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจในจังหวัดน่านครับ
จากจุดนี้ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามไม่แพ้กัน ผมรอจนถึงแสงสุดท้ายของวัน และขออำลาดอยสกาดไปด้วยบรรยากาศอย่างนี้แหละครับ